สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอแม่กุญแจคล้องนะครับ ยี่ห้อ GMK เป็นระบบวงแหวนหมุนฟรีนะฮะ หมุนฟรีคืออะไร อ่า เรามานำเสนอว่าหมุนฟรีคืออะไร นี่นะครับกุญแจของมันเอง จะหมุนเปิดปิดได้ปกติครับ เอ๊ะ อ่า แล้วหมุนฟรีคืออะไรครับ หมุนฟรีคือ ถ้าไม่ใช่กุญแจของมัน จะหมุนฟรี ครับ หมุนฟรี ป้องกันการที่คนเอาเหล็กแข็งๆเหลาเท่ากุญแจแล้วมาไขมันเพื่อฝืนให้ไส้มันแตกแล้วเปิดออกได้นะครับ นี่เปิดไม่ออกเพราะไม่ใช่ลูกกุญแจของมัน ครับผม และที่เห็นอยู่สามชุดนี้ก็คือระบบเคลียร์ไลท์ ชุดของมันจะมีกุญแจของมันชุดของมันจะมีกุญแจของมันจะไขสลับกันไม่ได้นะครับผมแสดงให้ดูครับ ครับ แสดงให้ดูครับ ใส่ ไขไม่ได้นะฮะ ครับ เอากุญแจของมันเองไขได้เปิดได้ปกติ เปิดได้ปกติ ปกติ ไขชุดนี้ไม่ได้ ระบบนี้เหมาะสำหรับ warehouse ที่มีตู้เก็บสินค้าเยอะๆนะครับผม ผู้ดูแลนี่ถือเพียงชุดเดียว ต่อหนึ่งความรับผิดฮะ ต่อหนึ่งแผนก ครับผม มีกี่สิบแม่กี่ร้อยแม่ใช้กุญแจดอกเดียว นี่ นะครับจะใส่สักมันไม่ได้ ขอบคุณมากครับผม